สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราอยู่ในเมลคีเซเดกตอนสุดท้ายแล้วนะครับในฐานะปุโรหิตของเลวีนั้นไม่ได้ทำให้สิ่งใดสมบูรณ์แบบแต่ในฐานะปุโรหิตที่เปลี่ยนไป คือองค์พระเยซูคริสต์ ทำให้เกิดสิ่งที่สมบูรณ์แบบครับ พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่เจ็ดข้อที่สิบเอ็ดจนถึงข้อที่สิบสี่นะครับ เจ็ด สิบเอ็ดถึงสิบสี่ครับ ดังนั้นถ้าความบริบูรณ์ บรรลุได้ทางระบบปุโรหิตเผ่าเลวี เพราะว่าประชาชนได้รับธรรมบัญญัติโดยระบบนี้ ทำไมจะต้องมีปุโรหิตอีก ตามแบบ ของเมลคีเซเดก ไม่ใช่ตามแบบของอาโรน เพราะเมื่อระบบปุโรหิตเปลี่ยนแปลงแล้วธรรมบัญญัติก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนไปด้วย เพราะว่าพระองค์ที่เรากล่าวถึงนั้นมาจากเผ่าอื่นซึ่งเป็นเผ่าที่ยังไม่มีใครเคยทำหน้าที่ปรนนิบัติที่แท่นบูชาเลย เพราะเป็นที่ประจักษ์ชัด ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทรงสืบเชื้อสายมาจากเผ่ายูดาห์ และโมเสสก็ไม่เคยกล่าวว่า จะมีปุโรหิตมาจากเผ่านี้เลย นี่คือข้อที่สิบเอ็ดจนถึงข้อที่สิบสี่ ผมขออธิบายสั้นๆครับว่า หากความสมบูรณ์แบบเกิดขึ้นโดย ฐานะปุโรหิตของเลวีแล้วแล้วก็ มีความจำเป็นอะไรไหมครับ ที่จะต้องมีมหาปุโรหิตอีกคนหนึ่ง ที่ลุกขึ้นตามแบบอย่างของเมลคีเซเดก และไม่ถูกเรียก ตามคำสั่งของอาโรน พี่น้องครับเมลคีเซเดกนั้นไม่มีที่มาที่ไปไม่สังกัดเผ่าใดเผ่าหนึ่งเพราะว่าในสมัยของอับราฮัมนั้นยังไม่มีชนเผ่า แต่ในขณะที่ปุโรหิตตามแบบอย่างของอาโรนหรือตามบัญญัติที่ผ่านมาทางโมเสสอาโรนนั้นเป็นพี่ชายของโมเสสนะครับ จะต้อง เป็นไปตามเชื้อสายก็คือเป็นเผ่าเลวี ฉะนั้นจึงเกิดคำถามว่า ถ้าความสมบูรณ์แบบนั้นจะต้องมาจากฐานะปุโรหิตเผ่าเลวี แล้วล่ะก็ นั่นแสดงถึงความจำเป็น สำหรับฐานะปุโรหิตที่แตกต่างออกไปเพราะอะไรครับเพราะว่าพระเยซูนั้นถูกระบุชัดเจนว่าเป็นมหาปุโรหิต หากความสมบูรณ์แบบเกิดขึ้นจากปุโรหิต ของเลวีก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีปุโรหิตอื่นๆอีกและจากเผ่าอื่นๆอีก แต่พี่น้องครับ ข้อง่ายๆเลยก็คือ พระเจ้าตรัสไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบ เราเห็นนะครับว่าปุโรหิตนี้คือเป็นปุโรหิตตามที่ถูกกำหนดไว้ตามแบบของเมลคีเซเดกแสดงว่าอะไรครับแสดงว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไปในฐานะปุโรหิตชนเผ่าเลวี พี่น้องครับพระเจ้าจะไม่ทรงสถาปนาปุโรหิตโดยไม่จำเป็นพระเจ้าจะไม่ให้พระเยซู ซึ่งเป็นปุโรหิตตามแบบอย่างเมลคีเซเดกนั้นเป็นปุโรหิตถ้าไม่จำเป็น นั่นแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าฐานะปุโรหิตของเลวีหมายถึงปุโรหิตของชาวยิวในพันธสัญญาเดิมตามเลวีนิติ แต่ ปุโรหิตตาม แบบอย่างใหม่ตามแบบอย่างเมลคีเซเดกนั้นเป็นปุโรหิตที่ไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์พันธสัญญาเดิมอีกต่อไป ในแง่ของการจะต้องเป็นชนเผ่าเลวี ด้วยเหตุนี้เองครับพระคัมภีร์ ฮีบรูบทที่เจ็ดข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบสี่ ได้บอกว่า พระเยซูมาจากเผ่าอื่น เป็นเผ่าที่ยังไม่มีใครเคยทำหน้าที่นี้มาก่อนเลย และเป็นที่ประจักษ์ว่าพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าสืบเชื้อสายมาจากเผ่ายูดาห์ชัดเจนครับ นอกจากนั้นในข้อที่สิบห้า นะครับข้อที่สิบห้าของบทที่เจ็ดนี้ก็ยังยืนยันครับว่า ข้อนี้ประจักษ์ชัดยิ่งขึ้นอีก เมื่อปรากฏว่ามีปุโรหิตอีกผู้หนึ่งตามแบบอย่างของเมลคีเซเดกเกิดขึ้น พี่น้องครับหากว่า เรามั่นใจว่า เมลคีเซเดกนั้นเป็นปุโรหิตของพระเจ้าผู้สูงสุดแล้วแล้วก็แน่นอนครับ เราจะต้องฉีกม่านประเพณี และก็ฉีกกฎเกณฑ์ของโมเสสในเรื่องของมหาปุโรหิตที่มาจากเผ่าเลวีทิ้งเสีย เพราะเนื่องจากว่าชัดเจนครับว่า พระเยซู เป็นปุโรหิตโดยไม่ได้รับการแต่งตั้งตามธรรมบัญญัติเรื่องเชื้อสายครับแต่ถูกแต่งตั้งโดยฤทธิ์ของพระเจ้าฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งในข้อที่สิบหกของฮีบรูบทที่เจ็ดได้พูดชัดเจน ผู้ซึ่งเป็นปุโรหิตโดยไม่ได้รับการแต่งตั้ง ตามธรรมบัญญัติเรื่องเชื้อสาย แต่โดยฤทธิเดชแห่งชีวิต อันไม่สามารถจะทำลายได้ พี่น้องครับ ฤทธิเดชแห่งชีวิตที่ไม่สามารถจะทำลายได้ หมายความถึงการที่พระเจ้าได้แต่งตั้งพระเยซู พระเจ้าได้แต่งตั้งพระเยซูเป็นมหาปุโรหิต ด้วยชีวิตของพระองค์ในการเสด็จมาในโลกนี้ และยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ในข้อที่สิบเจ็ดนะครับของพระธรรมฮีบรูบทที่เจ็ดบอกว่าเพราะมีพยานกล่าวถึงพระองค์ว่า พระเจ้าตรัสว่าเจ้าจะเป็นปุโรหิตชั่วนิรันดร์ตามแบบอย่างของเมลคีเซเดก จากข้อพระคัมภีร์นี้เองครับ ที่ทำให้เราจะต้อง มาเข้าใจเมลคีเซเดก สามสี่ วันแล้วนะครับที่เราใช้เวลากับเมลคีเซเดกพระเจ้าตรัสว่าเจ้าจะเป็นปุโรหิตชั่วนิรันดร์ตามแบบอย่างของเมลคีเซเดก นี่คือสิ่งที่บันทึกไว้ อยู่ในพระคัมภีร์ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบข้อที่สี่ พระเจ้าแต่งตั้งครับว่าพระเยซูจะเป็นปุโรหิตเนืองนิด เป็นปุโรหิตชั่วนิจนิรันดร์ตามแบบอย่างของเมลคีเซเดกเมื่อเรายิ่งเข้าใจเมลคีเซเดกมากเท่าไหร่ แน่นอนครับเราก็จะยิ่งเข้าใจพระเยซูมากเท่านั้น และเมื่อเรายิ่งเข้าใจพระเยซูมากเท่าไหร่ เราก็จะกลับไปเข้าใจเมลคีเซเดก ผู้เป็น บุรุษหรือปุโรหิตลึกลับ มากเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น และไปถึงจุดที่เรียกว่า the best ของการถวายบูชา เพราะอะไรครับเพราะว่าสถานภาพของปุโรหิตที่พัฒนาเปลี่ยนแปลงไป โดยไม่อยู่ในกฎเกณฑ์เดิม ก็คือไม่ได้มาจากเผ่าเลวีแต่มาจากเผ่ายูดาห์คือพระเยซู และมีการเปลี่ยนแปลงสถานภาพ จากกฎของโมเสสคือปุโรหิต ต้องตายแต่ว่าพระเยซูเป็นมหาปุโรหิตชั่วนิรันดรหรือชั่วเนืองนิด นั่นหมายความว่าพระเยซูเองนั้น ได้รับการเปลี่ยนแปลงได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้า ว่า ไม่ต้องมาจากเผ่า เลวีอีกต่อไปแล้วและไม่ต้องตายเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า พระเยซูนั้นเป็นพระเจ้า เป็นพระบุตรของพระเจ้ามาจากพระเจ้า ในฐานะที่เป็นมหาปุโรหิตเนืองนิด พระเยซู สามารถที่จะนำชีวิตนิรันดร์ให้กับผู้เชื่อได้ตลอดไป ทุกยุคทุกสมัย จากการที่พระเยซูเป็นมหาปุโรหิตเนืองนิด ตามแบบอย่างของเมลคีเซเดกนั่นเองก็นำมาซึ่งความรอดชีวิตนิรันดร์ให้กับเราในฐานะผู้เชื่อในพระเยซู พระเยซูจึงไม่ได้เป็นปุโรหิต แบบตามเนื้อหนังหรือตาม ชาติพันธุ์หรือเผ่าเลวี แต่ขึ้นอยู่กับการแต่งตั้งที่มาจากพระเจ้าด้วยฤทธิอำนาจของพระเจ้า และการเป็น ปุโรหิตตลอดไปเป็นนิจ หมายความถึงพระเมสสิยา ที่สามารถที่จะประทานชีวิตให้กับเรา อย่างไม่มีวันสิ้นสุดก็คือชีวิตนิรันดร์ให้กับคนทุกยุคทุกสมัย ในเวลาเดียวกันครับ เราจะเห็น การ เนืองนิดหรือปุโรหิตชั่วนิรันดร์นั้นเกิดจากการที่พระเยซูทรงมีชัยชนะเหนือความตาย นั่นคือสิ่งที่เป็นเครื่องการันตีเป็นหลักฐานที่ยืนยันว่า พระเยซูพระองค์เดียว เป็นมหาปุโรหิตเนืองนิดเป็นปุโรหิตชั่วนิจนิรันดร์ตามแบบอย่างของเมลคีเซเดก เมื่อรู้อย่างนี้แล้วครับ พี่น้องครับ ผมอยากหนุนใจพี่น้องครับว่า ในพระคัมภีร์ฮีบรู บทที่เจ็ดนั้น ในข้อยี่สิบหกได้สรุป คำที่สำคัญมากครับ สรุปความหมายและนำไปใช้ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า มหาปุโรหิตเช่นนี้แหละที่เหมาะสำหรับพวกเราคือเป็นผู้บริสุทธิ์ปราศจากอุบาย ไร้มลทินแยกจากคนบาปทั้งหลายและอยู่สูงกว่าฟ้าสวรรค์ ข้อยี่สิบเจ็ดครับ พระเยซูไม่ต้องนำเครื่องบูชามาทุกๆวัน เหมือนอย่างมหาปุโรหิตคนอื่นๆที่ตอนแรกถวายสำหรับบาปของตัวเองแล้วจึงถวายสำหรับบาปของประชาชน เพราะพระองค์ทรงถวายเครื่องบูชาครั้งเดียวเป็นพอ เมื่อพระองค์ทรงถวายพระองค์เอง เพราะว่าธรรมบัญญัติแต่งตั้งมนุษย์ผู้อ่อนแอให้เป็นมหาปุโรหิตแต่ถ้อยคำปฏิญาณซึ่งตรัสภายหลังธรรมบัญญัตินั้นแต่งตั้งพระบุตรขึ้น ผู้ที่พระเจ้า ทำให้เพียบพร้อมชั่วนิจนิรันดร์ พี่น้องครับ ครั้งเดียวเป็นพอ หมายความว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์ทรงถวายบูชาด้วยพระองค์เองครั้งเดียวก็เพียงพอแล้ว นั่นหมายความว่าการที่เราเองนั้นตอบสนองต่อการสิ้นพระชนม์ของพระองค์อย่างถูกต้องก็คือ ความเชื่อศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์การกลับใจใหม่ การต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดในชีวิตตัดสินใจติดตามพระองค์ตลอดไปครั้งเดียวเป็นพอครับเช่นเดียวกัน พี่น้องครับขอพระเจ้าได้เสริมกำลังพี่น้องทุกท่านให้มีความมั่นใจในความรอดมั่นใจในชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าเมื่อเรามั่นใจในความรอดมั่นใจในชีวิตนิรันดร์ที่เกิดขึ้นจากความเชื่อศรัทธานั้น เราจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง ชีวิตมีทัศนคติที่ดีและมีกำลังใจเดินหน้า ต่อไปพัฒนาเติบโต ลงลึกกับพระเจ้ารู้จักกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นต่อไป ขอร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้ที่พวกเราได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับมหาปุโรหิตตามแบบเมลคีเซเดก คือองค์พระเยซูคริสต์ พระผู้เป็นเจ้า <coughs> และพระผู้ช่วยให้รอดของพวกเราทั้งหลาย ขอขอบพระคุณพระองค์ ที่ข้าพงหลายเชื่อศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์ และรู้ว่าพระองค์นั้นทรงสิ้นพระชนม์ครั้งเดียว ทำให้พวกหลายได้รับความรอดจากความศรัทธาในพระองค์จากความเชื่อที่มีต่อพระองค์นั้นข้าพงหลายมีหลักประกันแห่งชีวิตนิรันดร์มีหลักประกันแห่งความรอดและทำให้ข้าพงหลายมั่นใจในความรอด ไม่ว่าข้าพงหลาย จะมาจากที่ใดก็แล้วแต่ มาจากความเชื่อใดก็แล้วแต่ หากใครก็ตามที่ ปฏิเสธตัวเอง ยอมรับพระองค์ และอัญเชิญพระองค์เข้ามาในชีวิต เป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดได้ทำการสารภาพบาป ได้ทูลขอการอภัยโทษจากพระเจ้า เมื่อข้าพงหลายทำอย่างนี้ ข้าพงหลายมั่นใจว่า ข้าพงหลายมีชีวิตนิรันดร์ หลังจากที่ข้าพงหลายสิ้นชีวิตในโลกนี้ ข้าพงหลายจะกลับไปอยู่กับพระองค์อย่างแน่นอน ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรอดนี้ และขอข้าพงหลายจะมีภาระใจ ในการประกาศข่าวประเสริฐเช่นนี้ การประกาศข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขแบบนี้ ให้กับคนอื่นๆ เสมอ ขอขอบพระคุณพระองค์ กราบทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ความรอดบาปเสร็จแล้วสมบูรณ์โดยพระคริสต์ทรงพลีเกื้อกูลพระผู้ไถ่บาปมีองค์เดียวองค์นั้นคือพระเยซูให้ข้าเห็นแต่พระเยซูเป็นผู้ช่วยองค์เดียวเท่านั้นข้าจะร้องบทเพลงสรรเสริญองค์นั้นคือพระเยซูพระองค์คือผู้นำของข้าทรงนำพาตลอดเวลาองค์เดียวข้าอยากอยู่เคียงข้างองค์นั้นคือพระเยซูให้ข้าเห็นแต่พระเยซูเป็นผู้ช่วยองค์เดียวเท่านั้นข้าจะร้องบทเพลงสรรเสริญองค์นั้นคือพระเยซูองค์พระคริสต์เป็นแบบของข้าพระองค์ทรงเป็นผู้นำหน้าโลกจะเห็นพระองค์ในข้าองค์นั้นคือพระเยซูให้ข้าเห็นแต่พระเยซูเป็นผู้ช่วยองค์เดียวเท่านั้นข้าจะร้องบทเพลงสรรเสริญองค์นั้นคือพระเยซูองค์พระคริสต์ของโลกภายหน้าเกียรติพระองค์แผ่ทุกทิศาโลกสวรรค์พากันบูชาองค์นั้นคือพระเยซูให้ข้าเห็นแต่พระเยซูเป็นผู้ช่วยองค์เดียวเท่านั้นข้าจะร้องบทเพลงสรรเสริญองค์นั้นคือพระเยซู